คุณเคยพยายามเดินให้ครบวันละ10,000 ก้าวแต่สุดท้ายก็ท้อใจกลางทางไหมครับ แล้วเคยสงสัยไหมว่า10,000 ก้าวนี่มันมีที่มาจากอะไร มันช่วยให้สุขภาพดีขึ้นจริง หรือแค่เป็นเลขกลมๆที่ดูน่าเชื่อ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องการเดิน10,000 ก้าวที่ใครๆก็พูดถึงกัน จนกลายเป็น challenge ยอดฮิตบนแอปสุขภาพ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ไอ้เลข10,000 ก้าวนี่ไม่ได้มาจากหมอ หรือผลวิจัยทางการแพทย์เลยด้วยซ้ำ จริงๆ แล้วจุดเริ่มต้นของการเดินวันละหมื่นก้าวมาจากโฆษณาเครื่องนับก้าวในญี่ปุ่น ตั้งแต่ช่วงปีคศ 1960 หรือประมาณ 60 ปีก่อน ซึ่งเป็นยุคที่ญี่ปุ่นกำลังฟื้นตัวหลังสงคราม และเริ่มมีความสนใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น เครื่องนับก้าวนั้นมีชื่อว่ามันโพเค ซึ่งแปลตรงตัวว่าเครื่องวัดหมื่นก้าวกลายเป็นจุดเริ่มของการสร้างเป้าหมายแบบ10,000 ก้าวต่อวัน และถูกใช้เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ แต่คำถามคือมัน work ไหม เดิน10,000 ก้าวต่อวันเนี่ยจะทำให้เราสุขภาพดีขึ้นจริงเหรอ มีการศึกษาเยอะมากในช่วงหลังๆ โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้ใหญ่และผู้สูงวัย พบว่าการเดินวันละแค่ 7,000 ถึง 8,000 ก้าวก็เพียงพอแล้วที่จะช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เบาหวาน ความดัน และยังช่วยให้ร่างกาย active ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พูดง่ายๆ คือ ไม่ต้องรอให้ครบ10,000 ก้าวคุณก็มีสิทธิ์สุขภาพดีได้ครับ ขอแค่ขยับร่างกายให้สม่ำเสมอก็พอ และสิ่งสำคัญกว่าคือทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เช่น เดินขึ้นบันไดแทนการขึ้นลิฟต์ เดินไปซื้อของแทนขับรถ หรือเดินเล่นหลังอาหารเย็นกับคนในครอบครัว ทุกก้าวที่ขยับมีความหมายทั้งนั้น และสิ่งสำคัญกว่าคือ ไม่ต้องเครียดครับ ว่าทำไมเดินได้แค่ 5,000 ก้าวหรือทำไมเพื่อนได้ครบทุกวัน แต่เรายังไม่ได้ สิ่งสำคัญไม่ใช่ยอดก้าวแต่คือความสม่ำเสมอ และทัศนคติที่อยากดูแลตัวเองจำไว้นะครับว่า ไม่ต้องรอให้เดินครบ10,000 ก้าวแล้วค่อยเริ่มรู้สึกว่าเราดูแลตัวเอง แค่เริ่มขยับวันนี้ดีกว่าไม่เริ่มเลย แล้วสุขภาพที่ดีจะค่อยๆเดินมาหาเราเอง ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ